สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับผม แล้วก็เลยมาไร่ที่เขาเอาไว้เลี้ยงแกะนั่นเองครับ พาเพื่อนมาดูแกะกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คอินนะครับผม ที่แบบประมาณบ่ายโมงนะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับผม ช่วงพฤศจิกนะครับผม บรรยากาศดีๆอย่างนี้เลย นี่วิวสวยๆนะไปเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะครับผม ไปดูแกะกันดีกว่า ก่อนไป วัดป่าภูทับเบิกนะครับผม ชมวิวสวยๆนะครับ แล้วเรามาดูแกะกันก่อนนี่เนี่ยวิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครั้งแรกนะ <laughs> โอเคแล้วเข้ามานะครับผมก็ เด็กยี่สิบนะครับ เด็กยี่สิบผู้ใหญ่เจ็ดสิบนะครับผมนี่แพะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อน้ำชาเขียวก็เข้าฟรีนะก็แปดสิบห้าบาทนี่ โอ้แพะแพะแกะสิไม่ใช่แพะแกะนี่ โอ้วิ่ง มาเลยนะครับ ให้อาหารได้ วิวสวยๆนะ
โอ้แม่ขอโทษ
นี่มาให้
ใครยังไม่โนโนไม่ยังด้วย
โอ้แตงโมเย็นๆเลย
ไป
อากาศเย็นๆเนี่ย ชุบ เข้าไปนู่นดินู่นนะ เนียนกิบดิ
หยิ่งมาก
อาจจะถือไปให้ ก็มาให้อาหารแกะกันเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยน่ารักนะ ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับผม แล้วก็ชาเขียวนะครับผมแปดสิบห้าแล้วก็ฟรีค่าเข้านะ ถ้าเกิดเราซื้อนะ ลมพัดเย็นสบายเลย บรรยากาศเย็นสบายนะครับภูทับเบิกนะครับผม ก็มันไม่ร้อนนะ เพราะว่าลมพัดแล้วก็เย็นเฉียบเลยเพื่อนๆช่วงนี้พฤศจิก
นางจมอย่างเดียว
อ่าลองดู เนี่ยมีเก้าอี้นะ เราพาเพื่อนไปชมวิวตรงด้านนี้ก่อน เวลาเพื่อนมานะครับ หลังวัดป่าภูทับเบิกนั่นเองเพื่อนๆก็เป็น ที่เลี้ยงแกะนั่นเองครับผมให้เรามาถ่ายภาพชมวิวนี่โอ้วิวสวยเนี่ยแล้วก็มาถ่ายนะครับมุมนี้ครับ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมใครที่จะมานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่วัดป่าภูทับเบิกนั่นเองครับผมก็ไปดูนะครับนี่นี่เห็น เจดีย์นะครับผมสูงๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปเช็คอินบ่ายโมงกันนี่สวยๆเลยดูไป ฟืดนะครับ